เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุดรธานีชาวบ้านจากบ้านสามพร้าวหมู่สิบสองตำบลสามพร้าวค่ะได้เดินทางมายื่นหนังสือคัดค้านการขอใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์โคกขุมปูนรวมห้าร้อยไร่ริมถนนฝั่งทิศเหนือบ้านสามพร้าวมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะเพื่อสร้างเป็นวิทยาลัยแพทยศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกวิทยาเขตอุดรธานีให้กับนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีโดยมีผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมเป็นตัวแทนมารับหนังสือหลังจากนั้นนะคะชาวบ้านได้เดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะโดยมีว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยะโพธิเดชะปลัดอำเภอเมืองอุดรธานีมารับหนังสือและได้พูดชี้แจงกับชาวบ้านอยู่ประมาณสามสิบนาทีค่ะก่อนที่ชาวบ้านจะแยกย้ายกันกลับบ้าน นายบรรจบพรหมถาวรตัวแทนชาวบ้านนะคะได้เปิดเผยว่าวันนี้ได้เดินทางมาพร้อมกับชาวบ้านสามสิบคนค่ะยื่นหนังสือขอคัดค้านให้จังหวัดอำเภอเมืองและสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีโดยทางเขตอบต.ได้ให้ชาวบ้านโต้แย้งสิทธิ์และชาวบ้านก็ได้โต้แย้งสิทธิ์มาสองครั้งแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าว่าจะดูแลช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างไรบ้างชาวบ้านก็เดือดร้อนค่ะว่าจะไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ทำกินซึ่งตนเองนั้นก็ได้ทราบว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ได้มีการตั้งกรรมการลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วแต่ยังไม่ได้ดำเนินการที่ชัดเจนทำให้ชาวบ้านคิดว่าไม่โปร่งใสค่ะกลัวว่าผู้ว่าจะได้ข้อมูลไม่ตรงตามความเป็นจริงวันนี้จึงได้มายื่นหนังสือเพื่อให้ได้รับทราบถึงข้อมูลที่เป็นจริงและอยากวอนขอจากทางผู้หลักผู้ใหญ่พิจารณาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับประชาชนที่เดือดร้อนได้น้อยที่สุด ทางด้านปลัดอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะก็เปิดเผยว่าส่วนนี้ทางอำเภอก็จะได้ทำการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะเพื่อหาความชัดเจนโดยได้ตรวจสอบไปเบื้องต้นว่าที่ดินตรงนี้นะคะเป็นที่นสลและตรวจสอบอีกว่าชาวบ้านที่เดือดร้อนนั้นมีใครเข้ามาอยู่ก่อนที่จะเป็นนสรหรือว่ามาอยู่หลังจากที่เป็นนสรแล้วซึ่งก็จะได้ร่วมกันส่งให้กับทางจังหวัดเพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหาร่วมกันเบื้องต้นนะคะก็จะได้ตรวจสอบดำเนินการต่างๆไม่เกินสิบห้าวันค่ะ
กลัวว่าผู้ว่าจะได้ข้อมูลที่ไม่ตรงตามกับความเป็นจริง นะครับซึ่งชาวบ้านก็จะได้รับความเดือดร้อนก็คือชาวบ้านต้องออกอย่างเดียวนะครับอ่าแล้วก็ผู้นำท้องถิ่น แต่ละวันก็ประกาศไล่ที่นะครับชาวบ้านอยู่ทุกวันชาวบ้านก็เดือดร้อน อ่าร้อนอกร้อนใจก็เลยรวมกลุ่มกันมา เสนอหนังสือต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในวันนี้ นะครับเพื่อร้องทุกข์ขอความเมตตาขอความเป็นธรรม นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทีนี้พอ ทราบว่าทางอำเภอนะครับก็มันอยู่ใกล้นะครับก็เลยว่ายังไหนๆก็มา จังหวัดแล้วก็มาที่อำเภอเลยเพราะว่าอำเภอก็มีหน้าที่โดยตรงนะครับในการปกครองท้องที่ในตำบลสามพร้าวร่วมกับอบต.ก็เลยมา ขอความเมตตาจากท่านนายอำเภอนะครับวันนี้ท่านท่านปลัดอาวุโสก็ลงมารับเรื่อง นะครับก็ ถือว่าชาวบ้านก็ได้สบายใจไประดับหนึ่งนะครับในฐานะตัวแทน ชาวบ้านหนึ่งร้อยสี่สิบครอบครัวที่ได้ผลที่ได้รับผลกระทบ ผมก็ฝากวิงวอนขอความเมตตาจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้ได้พิจารณาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับให้ให้ ประชาชนชาวบ้านเดือดร้อนน้อยที่สุดครับขอบคุณครับ
ในส่วนนี้ก็คือชาวบ้านก็มายื่นหนังสือนะครับ บอกว่า เดือดร้อนเนื่องจาก เรื่องของ ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ดินตรงโคกขุมปูนนะครับ ของตำบลสามพร้าวนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะได้นำ มีการ ตั้งคณะกรรมการของเรานะครับ ในส่วนหนึ่งก็คือจะตรวจสอบที่ตรงนี้ว่าเป็นเป็นที่ยังไงอย่างไร ในส่วนหนึ่งก็คือที่เราตรวจสอบแล้วก็คือเป็นที่นสลนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบว่าพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับ มีกี่ครัวเรือนมีกี่คน นะครับ แล้วก็ ก็จะได้เร่งรัดนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะอ่านหนังสือที่เขาร้องเรียนเนี่ยนะครับ มาตรวจสอบแล้วก็จะได้นำ รวบรวมเสนอจังหวัดในเพื่อพิจารณาในการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมร่วมกับหน่วยที่เกี่ยวข้องอีกต่อไปครับ
คาดว่าใช้เวลานานขนาดไหน
ในในเบื้องต้นนะครับ เราเราขอ ตรวจสอบแล้วก็ขอดำเนินการต่างๆคงคงไม่ไม่เกินภายใน สิบห้า วันนะครับ ก็คงจะ ได้ทราบอะไรบ้างนะครับ ในในขั้นตอนแรกนะครับ ที่จะต้องดูแลและก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ แก้ไขความปัญหาเดือดร้อนในต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ตรงนี้ครับ
ครับ เชิญเชิญท่านได้พบปะชาวบ้าน